พอดีเพิ่งจะมาเจอแล้วก็เพิ่งจะคิดได้นะครับว่าเออการซุกซ่อนรอยตัดนะครับ หรือการจบงานปกปิดรอยตัดของกระเบื้องการเข้ามุมบรรจบของกระเบื้องแต่ละชนิดนะครับ แต่ละมุมนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งหลักการทำงานของช่างสายงานกระเบื้องเรานะครับ ที่จะรังสรรค์ผลงานหรือทำงานให้ท่านเจ้าของบ้านออกมาดูดีที่สุดนะครับมีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับ การซ่อนมุมบรรจบมุม ลิ้น <laughs> เป็นไร ซ่อนมุมบรรจบ ของการตัดเข้าเศษกระเบื้องนะครับ เราต้องต้องต้องยอมรับครับว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีการผลิตลายกระเบื้องแต่ละ ชนิดแต่ละลายนะครับ มีลูกเล่นที่เยอะแยะมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ พื้นผิวของเขาเองนะครับ จะเป็นพื้นผิวที่มีอารมณ์ เป็นไม่สม่ำเสมอครับ คือเป็นเขายกเป็นเป็นนูนนะครับ เป็นพื้นที่นูนแล้วก็ลาดนะครับ ประมาณ สองถึงสาม มิลเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราเจอเจอกระเบื้องชนิดแบบนี้การตัดทุกซ่อนรอยตัดเนี่ยเดียวมันสำคัญมากๆถูกไหม สมมุตินะครับว่าตากล้องมาดูใกล้สมมุตินะครับ ถ้าเกิดเรานะครับ ถ้าเราไม่วางแผนในการปูเนาะด้วยกระเบื้องของตัวนี้เป็นลายดอกนะครับ เป็นลายดอกที่ไม่มีความสม่ำเสมอนะครับ สมมุติว่าเรานำกระเบื้องตัวนี้ปูเลยปึ้งนะครับเสร็จแล้วเราไม่ดูเลยนะครับ ว่าตัวนี้นะครับ เวลาที่เรามาตัดเศษอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเข้ามุมบรรจบของกระเบื้องเห็นไหมครับ มันไม่สวยงาม เนี่ยข้อแรกนะครับจำไว้นะเนี่ยข้อแรกเลย มันฟังไหมเนี่ย เห็นไหมถ้าเราถ้าเราทำแบบนี้อย่างเงี้ยครับเราปูแผ่นนี้ไปก่อนแล้วเราตัดตัวนี้มาปิด อย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เวลาที่เรายาแนวเห็นไหมครับ มันจะไม่สวยนะครับกลับกันครับกลับกันนะครับ ถ้าเราวางแผนดีๆแล้วก็เราก็เข้าใจถึงองค์ประกอบการทำงานที่นะครับ สมมุติว่ากลับกันนะครับ เราปูแผงนี้นะครับ ปึ้งนะครับ แล้วใช้แผงนี้นะครับ เป็นตัวแผงนี้เราตัดเสมอตัดตรงๆนะครับ แล้วใช้แผงนี้ สมมุติเราปูแผงนี้ก่อนนะครับ แล้วเอาแผงนี้มาตัดชน เห็นไหมครับ การจบงานเห็นไหมครับ การจบงานเวลาที่เรายาแนวเนี่ย มันจะสวยกว่ากัน เห็นไหมครับ เห็นนะเนี่ยเป็นหนึ่งบทเรียนสำคัญนะครับ การการเข้าใจนะครับ การซุกซ่อนรอยตัดนะครับ ของกระเบื้องแต่ละชนิดนะครับ เมื่อเมื่อเราเข้าใจเราก็จะสามารถรังสรรค์ผลงาน แล้วก็ส่งมอบผลงานที่ดีมีคุณภาพให้กับลูกค้าเราได้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมมักจะบอกกับหลานๆผมเฮ้ยเข้าใจอยู่นะเข้าใจไหมเนี่ยพื้นผิวกระเบื้องไม่เรียบมันต้องเอาตัวไหนซุกใส่ตัวไหนตัวไหนก่อนเข้าใจปะต้องเอาตัวไหนปูก่อนแล้วตัวไหนตัดมาชน อันนี้เป็นเบสิกที่เราต้องรู้เลยนะช่างกระเบื้องเข้าประมาณนี้แหละครับ ถ้าเราเอาตัวสีขาวที่มีพื้นผิวเรียบมาซุกนะครับ มามาชนแบบนี้เนาะมาชนแบบนี้เวลาที่เราเก็บยาแนวเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นเป็นคลื่นนะครับ เป็นรอยเว้านะครับ เป็นรอยเว้าแบบนี้ แต่ถ้าเรากลับกันนะครับ เราเอาตัวนี้มาชนพื้นผิวที่กระเบื้องเขาที่เรียบนะครับ เวลาที่เรายาแนวมันก็จะยาแนวได้สวยงามกว่า นะครับ เวลาที่เราเก็บยาแนวมันก็จะดูเรียบร้อยและสวยงามกว่านะครับ เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปันกับน้องๆช่าง รุ่นใหม่ที่มาติดตามผมนะครับ แล้วก็มาดูคลิปผมมาขอบคุณในเกร็ดความรู้ที่ผมแบ่งปันให้ ก็ต้องขอบคุณเช่นกันที่มาติดตามรับชมรับติดตามรับชมพี่แล้วก็มาเป็น เอฟ ซี ของผมเนาะแล้วก็มาติดตามรับชมผลงานการทำคลิปของผมนะครับ ผมก็พยายามถ้าผมเจอหน้างานปัญหาหน้างาน ผมก็จะพยายามนำประสบการณ์ที่ผมได้รู้นะครับ มาถ่ายทอดลงเป็นคลิปแบบเนี้ยนะครับ มาให้นะครับ ก็อย่างเงี้ยเราเพิ่งจะมาเจอกระเบื้องชนิดนี้ก็มาแบ่งปันแล้วก็มาพูดถึง ปัญหานะครับ การเลือกการซุกซ่อนรอยตัดนะครับ เราต้องเข้าใจการทำงานก่อนนะครับ ว่าจบแบบไหนมันจะสวยงามนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ